สอจึงจนก็ว่านี่น่นันำเลยคือเน่อดีเอกแล้ไปบ่อเบื่อันลอบไปบ่โอ้ข่อยโอ้อลยงวาจะไเลยเดียอันเ้ของข่แล้วเาของขแลบอาแล้วเสออะมันขิวนะตัว